สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการ มีไลน์เยอะๆนะครับ เริ่มแรกครับ เข้าไปใน Facebook ครับ เข้าไปใน Facebook เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเข้าไปเสร็จแล้ว รอก่อนนะครับ อันนี้บอกแต่คนที่รู้นะครับ คนไม่รู้ก็ มันจะดูไปทำไมล่ะครับ เฮ้ย กดอะไรกูเนี่ย เฮ้ย อะไรแอบโฟสูอะไรแอบรักสองอะไรแอบหนึ่งสองอะไรเนี่ย ค้นหาเพื่อนครับ พิมพ์ว่า C พิมพ์ว่า COOKIE ครับคุกกี้ รันครับ คุกกี้รันครับ มันจะขึ้นแบบนี้สองอันนี้ครับ มันจะขึ้นสองอันครับ แต่เราให้เอาอันที่สองนะครับ ที่เขียนว่าคุกกี้รันชุมชนนี่ครับ ชุมชนครับ ชุมชนไว้ เมื่อเข้ามาเสร็จแล้ว แล้วก็ ค้นหาเพื่อนแบบนี้ครับ I love คุกกี้รันเข้าไป ในนี้ นะ ไปแล้ว มันก็จะมีแชร์ มันก็จะมีพวก แสดงความคิดเห็น พวกแสดงความคิดเห็น มันจะลง ID Line ไว้ ให้เรา Copy หรือว่าเขียนในสมุดโน้ตเพื่อไปเขียนใน Line แล้วครับ แบบ อธิบายไม่ถูกเว้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เช่น เดี๋ยวหาคำง่ายๆก่อนนะ เช่น นี่ครับ A M M A A A S นี่ครับ กดออกเลยครับ A M M A A A S ใช่ไหมวะ เข้าไปครับ เมื่อเข้าไปเสร็จแล้ว มันก็จะ เฮ้ยไลน์ผมมันอยู่ทำงานนะ แล้วก็พิมพ์มาเลยครับสำหรับคนที่รู้นะ คนที่ไม่รู้ก็ไม่ต้องทำเพราะว่า เขาโง่ครับ ผมไม่ได้ว่าเขาโง่นะครับ แต่ก็รู้ไปเลยครับ เพื่อรู้ครับ นี่ครับ ก็จะมีพิมพ์ครับ สำหรับวันนี้ก็มาบอกแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย